สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารสำหรับปลาผีเสื้อติดหิน เพราะว่าปลากลุ่มนี้มือใหม่หลายๆคนมักมีปัญหาปลาไม่ยอมกินอาหารจนผอมตายในที่สุด ดังนั้นผมเลยจะมาแชร์ประสบการณ์การฝึกให้ปลากินอาหารเม็ดจะได้ช่วยให้เลี้ยงง่ายขึ้นเยอะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมารีวิวปลาให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นบางตัว บางตัวมันขี้อายไม่ค่อยมาออกมาโชว์ตัวนะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผีเสื้ออินโดไอเขียวนะ ชื่อคือ gastromyzon lepidogaster เป็นหนึ่งใน ผีเสื้อสุดโปรดเลยนะ ลักษณะเด่นของตัวนี้ก็คือสีจะเขียวๆอย่างเงี้ยเลย เหมือนมีตะไคร่เกาะหลัง เขียวดีมาก พวกนี้ตอนเด็กๆมันจะไม่เป็นสีเขียวนะ แต่พอเริ่มโตปุ๊บมันจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆก่อน แล้วค่อยเป็นสีเขียว เป็นร่างสุดท้าย สวยงามมาก ราคาก็แพงเอาเรื่องกันตัวนี้ แต่สังเกตคือตามก้อนหินผมมันจะมีพวกตะไคร่ขึ้นเยอะอยู่นะ ปลากลุ่มนี้ต้องมีตะไคร่ด้วยนะ มันถึงจะแข็งแรงโตไว หรือแบบกินอาหารอย่างอื่นได้ง่าย อย่างเช่นตัวนี้ก็ gastromyzon manticola มาเห็นหินก้อนนี้สีเขียวๆเลยนะ ต้องมีตะไคร่ให้เขากินตลอดนะ แล้วพอเขาแข็งแรงเขาจะฝึกกินอาหารอะไรง่ายๆเลย ส่วนตัวนี้ลักษณะเด่นตัวนี้ก็อย่างเห็นเลยนะ ลายคล้ายๆงูเหลือมงูหลามเลยเนี่ย คล้ายๆงูเลย สวยเป็นสวยไปอีกแบบนะ มันดูแบบมีเสน่ห์ดีแบบลวดลายดูแบบไม่ซ้ำใครอ่ะ นี่ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น gastromyzon SP Bloody Mary นะ อันนี้ยังไม่มีชื่อเป็นทางการนะฮะ เพราะว่าเหมือนเป็นเพิ่งค้นพบ ได้ใหม่นะ เป็นชนิดใหม่ เมื่อไม่กี่ปีหรือภายในปีนี้แหละที่เพิ่งค้นพบ จุดเด่นคือตัวสีดำๆ แล้วก็ หลัง คีบหลังก็คีบหางจะเป็นสีแดง แดงแบบแดงแดงปี๊ดอะดูดิ แดงจริงๆ สีมันตัดกันสวยงามมากตัวนี้ นี่ส่วนตัวนี้เป็นผีเสื้อเวียดนามนะครับ เป็นชื่อ sewellia marmorata เป็นหนึ่งในกลุ่มผีเสื้อติดหินเวียดนาม พวกเวียดนามปากจะแหลมๆใช่ไหมปากมันแหลมๆหน่อย พวกอินโดจะปาก แบนๆหน้าอ้วนๆใหญ่ๆหน้าบานๆ ตัวนี้จุดเด่นคือแบบตัวเป็นจุดๆๆคล้ายๆปลากระเบน แล้วก็ มีลวดลายนะ สีทองๆด้วย ออกทองๆ นี่ ส่วนตัวนี้นะฮะก็ gastromyzon punctulatus ตัวนี้ก็จุดเด่นตัวนี้ก็เป็นจุดๆ ตัวเป็นจุดๆนะ สีส่วนสีมันบางครั้งก็สีเข้มบางครั้งก็สีอ่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรแล้วแต่อารมณ์มันตัวนี้จะหางฟ้าๆด้วย ครีบบนแล้วก็หางสีฟ้า ลำตัวจะเป็นสีดำบางครั้งก็เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวสีอ่อนเดี๋ยวสีเข้ม ส่วนตัวนี้ gastromyzon zebrinus ตัวนี้ยังค่อนข้างขี้อายอยู่หลังตู้ถ่ายไม่ค่อยเห็นไม่รู้เห็นหน่อย ตัวจะสีดำๆแต่ว่าก็มีลายขีดๆสีขาวๆทองๆนะ ค่อนข้างขี้อาย โอเค เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอาหารดีกว่าครับ ตัวแรกที่ผมแนะนำก็เป็นตัวนี้เลย Hikari Algae Wafer ตัวนี้สำหรับปลากินพืชนะ ส่วนปลากินเนื้อจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็อันนี้ Sinking Wafer ก็คือผมจะให้ทีละ2ชนิดเลยนะ ทั้งสายกินพืชสายกินเนื้อ เพราะว่าพวกนี้มันกินได้ทั้งพืชกินได้ทั้งเนื้อนะ ส่วนใหญ่ในธรรมชาติก็กินพวกตะไคร่ แล้วก็กินสัตว์น้ำขนาดเล็กไง ดังนั้นเราต้องมีก้อนหินที่มีตะไคร่ให้เขากิน เรื่อยๆ เพื่อที่ทำให้เขาแข็งแรง พอเขาแข็งแรงเขาได้กินอาหารได้หมดเลย ฝึกอาหารเม็ดได้ง่ายขึ้น นี่ผมลองจุ่ม ให้ชมเลย เม็ดใหญ่จะเป็นซองสีเขียวนะ เม็ดเล็กจะเป็นซองสีส้ม ก็ให้ไว้อย่างนี้เลย ตอนแรกผมก็ฝึกก็ไม่กินนะ มาแรกๆไม่กินเลย ถ้าปลาไม่ชินตู้แล้วไม่แข็งแรง มันจะไม่กินอาหารเม็ดอะไรพวกนี้นะ มันจะมีสัญชาตญาณธรรมชาติอยู่คือต้องกินพวกตะไคร่เกาะตามกระจกตามโขดหินอย่างเดียว ดังนั้นช่วงแรกต้องมีตะไคร่บนหินให้เขากิน จนเขาแข็งแรงและเขาชินตู้เมื่อไหร่ เขาจะเริ่มกินอย่างอื่นได้ คราวนี้ก็กินทุกอย่างเลยตอนเนี้ย อาหารสด อาหารแช่แข็ง อาหารเม็ดกินหมดตอนเนี้ยปลาผม อย่างเช่นตัวนี้มาแล้ว เห็นไหม เผลอแป๊บเดียวได้กินเก่งมาก ไม่กลัวคนด้วย นี่กินเม็ดใหญ่กว่าเม็ดใหญ่ก็เป็นซองสีเขียว เป็นกินพืช เป็นสาหร่าย ผสมสาหร่ายนะ ปลาแพะก็มากิน พวกปลาพื้นตู้ก็มากินหมดอะ นี่ได้ดูพฤติกรรมการกินนะเวลากินมันชอบเนี่ย มันตรงปีกข้างล่างมันคุยๆอะไรไม่รู้อะคุยทรายขึ้นมา ไม่รู้มันทำอะไรนะ มันกินแบบน่ารักดีนะ ตัวอื่นเริ่มมาเต็มไปหมดแล้วใช่ไหม มีไอ้แดง ไอ้งูเหลือม งูหลาม ไอ้เขียว มีไอ้แดง ไอ้เขียวใช่ไหม มาหมด เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันบ้าง นี่ดูใกล้ๆ ใกล้ๆแล้วแบบ เห็นชัดๆเลยน่ารักมาก นี่3ตัว 3สหาย ไอ้เขียว ไอ้แดง จริงๆผมมีไอ้แดงตัวใหม่นะ แต่ว่ามัน กลัวคนอยู่ขี้อายตอนนี้ยังไม่ชินตู้ เลยถ่ายไม่ค่อยได้ มันชอบหลบตลอดเลย แพงด้วยได้มาเพิ่งได้มาใหม่ตัว 2,000 กว่าบาท แดงแบบแดงเกือบทั้งตัวนะ ไม่ใช่แดงแค่หลัง แต่กลายเป็นไอ้แดงไอ้เขียวได้แล้วเขาเนี่ย เดี๋ยวรอเขาชินตู้ออกมาเจอคนได้ก่อน ผมได้ถ่ายให้ชมอีกที ตอนนี้ก็ดูพวกแก๊งนี้ก่อน แก๊งเขียวๆ หนูกินน่ารักไม่ค่อยทะเลาะกันด้วยนะกินกันอยู่ได้สบายๆ มีถลอกบ้างนะดูปลาตรงหลังมันคงมีทะเลาะกันบ้าง ปลาแพะโกเลเซอร์ก็ชอบกินเหมือนกัน ไอปลานี่ดูปากถลอกไม่รู้ทะเลาะไปชนหินหรืออะไรสักอย่างมา โอเคครับจริงๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันก็มาแชร์ วิธีการเล็กๆน้อยๆในการให้อาหารปลาของผมนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยครับสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ